สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะหลังจากที่เฮาปั้นซาลาเปาแล้วเนาะแล้วก็เอาซาลาเปาไปหนึ่งนำพี่น้องเป็นบางส่วน เดี๋ยวซอนสิพาไปเบิ่งเนาะหลังจากที่เฮากำลังนึ่งและนึ่งสุกหน้าตามันสิเป็นจังใดเนาะ
กำลังส่งใหญ่
ว้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทุกคนหลังจากที่เฮาอันนั้นแล้วเนาะ
แทนแทน
แท
โอ้มันจะแตกแล้วผมมันชุกโพดแล้วผม
นทะแทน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 
เนาะ
หลังจากที่เฮาห่อแล้วห่อหนึ่งแล้วอันนี้คือสุกแล้วเด้อทุกคนเนาะดี
มันเด้งเลยได้น่ะ
ตัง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 ้
ปู แต่ว่าในการที่เฮาเฮ็ดหอบนี่นะแก๊สเฮาเบิดเฮาก็เลยได้หนึ่งใส่เตาถ่านเนาะ
มีน้ำอยู่ปะเดี๋ยวไปเอาน้ำมา
อีหล่าบ่หาแนวมาขีบแล้วลูก
นี่แนวนี้มัน
ว้าวซาลาเปาอันนี้จะใส่
เอาอีกก็
ตัวนี้โดน
จะใส่ม่วงเด้อทุกคนใส่มันม่วงเนาะมันกวน
โดนขี้ละ
อ๋ออันนี้มันเป็นมันโถ
บอกว่ามันอันนะ อืม
เห็ดมันโถพอ <laughs> อีบอกว่าขี้ได้ว่าสัตว์เฮ้ย
ซาลาเปาไข่หวาน
ป๊าดโถหนึ่งซุกซึ่งทำอิฐนะเบิดไปแล้วซึ่งหนึ่งทุกคน
อยากกินแกงแกงขี้เล็ก
อันนี้สิเป็นซึ่งที่สอง
เดี๋ยวนี้ขี้เล็กคือบกโป่งบ่
แม่น้องเมยกินไปสามก่อน จักแล้ว
แม่สวอนกินเบิดสามก่อนอันนี้จะเป็นใส่มันม่วงเนาะป๊าดทางนี้ผัดได้ไข่มดแดงมา
ยกยกตัวนั้นมาเลยยกซึ่ง
ยายข้างบ้านเราไข่มดแดงมาขาย อันนี้สดๆใหม่ๆแล้วแย่มาแล้วแล้วก็
ยกซึ่ง ในเบิร์ดสีเหลือง
มาอันนี้ออกนี่เออ
อยากมาอะไรไปขายเฮานี่อีแม่
มาเอาแม่มันออกนี่ เนี่ยยังแม่มันยังไตอยู่
ป๊าดมีแต่ไข่ใหญ่ๆทุกคนเบิ่งติ
เนาะ บ้านฮอดมีเมมีนาเมษาซ้ำ
ได้ดอก
ปกติถ้าช่วงเมษาน่ะหลายไข่จะเป็นไข่นะอันนี้บ้านมีไข่นางเนี่ยโอ้ไข่นางก็มีแล้วเนาะ
อืม อืมพวกนี้ไข่
นี่
นี่นะ
มดแดง
ไข่ใหญ่ไข่นาง
ขายกระเทิน
อืม เดี๋ยว อีกเดือนหน้านี่แห้งสิไข่ใหญ่หลาย
แม่นแม่น
นะไม่ใช่ทุกอย่างเลย
พี่น้ำหวานเพิ่นว่าสิกลับมาพี่จะกลับมาช่วงเมษาพี่อ่าอยากได้ไข่หมูแดง
เออสิได้
สิบกิโลพะนะ
ป๊าด
ได้พี่น้อง ถ้าว่าประมาณเดือนหน้าเดือนหน้านี่ได้
เดือนหน้ามันก็ได้
เออ
มันเริ่มไข่ใหญ่เนาะ
เดือนสองเดือนสามเดือนสี่ประมาณช่วงนี้แหละเดือนสองเดือนสามนี่ไข่หลาย เดือนสี่น่ะส่วนใหญ่มีแต่นางมาแล้วมันอยากเป็นแม่เป้งเนาะ แต่เก้าน่ะคือจังหวะฝนตกค่ำช่วงนะ
แม่นแม่นปกติเดือนสามนี่มันตก
ปีนี้บ่มีฝนตกเลย
ห้ามดอกหมากม่วง
คันฝนตกแล้วไข่มดแดงมันแห้งสิไข่ใหญ่
ขายเท่าไหร่นี่นะ
เห็นไข่มดแดงเลยอยากกินอัน
ก็บ่ได้อยากได้หลายดอกมั้งอยากได้ร้อยเช้า นำ
อยากกินอันแกงผักขี้เหล็ก
ไปเมื่อเมื่อใส่เลยนี่ อีแม่แกงอยู่เทียง แต่อีแม่แกงตอนเช้า
ร้อยซาวบาท
ทุกคนร้อยยี่สิบ
บากหลายๆหนึ่งไปแย่กว่าที่ได้ชำนี้นะมันกัดเกือบตายพุ่นนะ
โอ้ยชุมเจ้า
ผู้ใดบ่เคยแย่อย่าไปแย่เถอะหลายคนคิดว่าเออมันก็แค่มดกัด
เออ
มันแสบนี่เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์กับบ่เศร้ามันเปื่อยพอมดแดงกัดเนี่ยมันกัดแล้วมันเหี่ยวใส่เนาะมันทั้งแสบทั้งนี่มันเปื่อยเด้มดแดงกัดเนาะ
มือมือแล้ว
แม่นบางคนกับแพ้นะแห้งพง
เออ ผู้ใดแพ้นี่แห้ง
อันตรายคือกัน
อาทิตย์สองอาทิตย์ยังบ่เศร้ามดกัดนี่อืม
หากินยากพร้อมเพราะฉะนั้นนะผู้ใดอยากนะซื้อเลย
อันนี้ร้อยยี่สิบนะจ๊ะประมาณถ้วย มักใหญ่เอาไปแกงได้เฮ็ดหลายเมนูอยู่ส่วนใหญ่บ่มีนะสิมักอ่าเมนูแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงนี่ทุกปีต้องได้กิน อันนี้ก็ว่าจะกินแกงขี้เหล็กหลายอันมื้อแล้วแต่ว่ามันบ่มีผักขี้เหล็กปง
ไป
ยายรุ่นก็หั้งก็ตัดเนาะ
อีแม่หันก็เก็บวังเสาร์นี่กำซ้ำนี่
พอดีเราเอาไข่มดแดงมาให้รอบที่แล้วได้ยินผู้ใดว่าว่าอันไปขายให้อันยายทะสมบัติ
ป้า เห็นแล้วสะอ่อน
เออ
เออ ก็เลยว่าเออก็คิดอยากอยู่เด้ อันนี้ครั้งแรกของปีเด้พี่น้องเนาะเฮาเอาไปไปบ้านเฮาส่วนใหญ่เอาไปก้อยก้อยใส่ข้าวคั่วหัวหอม
เมื่อมื้อตลาดนี่เทื่อนึง
ใส่หอมแดงก้อยหรือเอาไปแกงก็ได้แกงขั่วใส่ต้นหอมสิก็แซ่บแต่ส่วนใหญ่บ่มีสิมักแกงใส่ขี้เหล็ก หรือเขาไปแกงแซนปลาคอก็แซ่บ
กับผักหวานบ้านหั้นนะเนาะ
มันกินสดได้พี่น้องนี่แต่ว่าถ้าเป็นซุปมันสิแซ่บกว่ามันสิมันกว่า
อือฮึ
ถ้าดิบมันสิเป็นออกคล้ายๆมันๆอะคล้ายๆคือนมอ่ะยำแตกตุบตับตุบตับ แต่ว่าไข่ใหญ่หลายเด้นี่ไข่ใหญ่หลาย
ไข่มดแดง ให้เบิ่งใกล้ๆ
เนาะ อืม
นี่
อันตัวนางมันก็มีแล้วทันทีมีนางเนาะ
ปลา มีแล้วผู้บ่เนี่ยไข่บักใหญ่บักใหญ่
สดๆเลย
อ่อนซ้อนเด้
แล้วอันเคิงแม่มันออกแล้วก็เอามาให้โลดนี่แม่มันยังไต
เทศกาลแหย่ไข่มดแดงกำลังเริ่มมาแล้ว
ร้อยยี่สิบบาทถามว่าแพงไหมสำหรับบะหมี่ไม่แพงเลย เพราะอย่างไปแง่เองนี่กว่าสิได้สิบอกให้
มันหายาก
มันบ่ได้ไข่สู่ห้างเด้ บางห้างน่ะช่วงยามนี่นะ
นี่หว่ามัน
มันก็บ่ไข่เนาะมันไข่หลาบางห้างที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำอย่างนั้นมันก็ไข่อยู่
มันก็ออกมาเหี่ยวบ่มีค่ะ เป็นเรื่องเหรอ
กระตรงตรงแน่มันเหี่ยเสียดายเด้
<laughs>
เอาไม่ตู้
เด้จ่ายไป
ร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ
มันหากินยากเด้อเนาะ
เนี่ย
อาหารชั้นสูง
แม่น อุ้ยเหี่ยแล้วนั่น
โอ้ยเหี่ยแล้วนั่นนี่
ชงไข่
สาม
สามคน
ที่บอกให้
ไปเงียนจนคอก็อยากหักทั้งร้อนทั้งแสบ
ได อืมพอไหนพออมเบิด
เคาะใส่ฝ่ามือน่ะมาเล็มกิน
โอ้ยแกมันเหี่ยนี่แหละมันลายอยู่
บอกแล้ว เสียดายเออบริบริหมายถึงว่าซื้อแพงแต่เสียดายไข่มันนี่นั่น
เออแม่น
อืมเก็บเอานี่เร็วๆ
เกี่ยวกับปาก
อืม
หน่อยก็ได้อ่าขอบใจหลาย
เอาไปแกงใส่ขี้เหล็ก หาผักขี้เหล็กอยู่
อือฮึ
อย่ากินหลายมื้อเลย
เที่ยวมัน
แล้วก็ใส่หนังที่สิแซ่บ
ๆอืม
ไข่มดแดง
กันนี่เฮ้ยนี่แหละเฮ้ยมึงตื่นโต
ทางนี้ก็ยังนึ่งซาลาเปาต่อไป นี่ อันนี้หวดที่สามเนาะ บ่แม่นหวด
สาม
ซึ้ง ซึ้งที่สามแล้วเด้อทุกคน
หนึ่งรอบที่สาม
เป็นคนติดแม่บ่
เป็นคนติดแม่
โอ
ไปก้อนได้ตามไป
เมื่อหันก็บายนม
้
ไปก่อนเดี๋ยวตับเขา
ไปไปกินเดี๋ยวตาม
เอามาให้แม่ซิม
เฮ้ย
สบายดีจ้าเห็นบักจ้อยกินมามันได้กินอิหยังบักจ้อยคือเรื่องป่านนี้ โอ้ยกระซาลาเปาเฮ้ย กับซาลาเปายังคือเหลือง
ใส่ ใส่มันม่วงได้แหม มันม่วงนะสวรรค์เป็นคนกวนเอง แต่ว่าแป้งสีนี้เพิ่นนวดเองสวรรค์น่ะกวนใส่ครีม แล้วก็แป้งนวดเองน่ะเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าหอบนี่นะแซ่บกว่าตอนเฮาเฮ็ดทำอิฐเด้ทุกคนเพราะว่าแป้งมันน่ะมันฟูแต่กี้น่ะมันเป็นแป้งแบบแน่นๆมันด้วยความที่อากาศเย็นเดี๋ยวเฮา
บ่ได้เบิ่งเห็ดไปขายตลาด มันคือบ่เห็นยุ่มๆจ้ะนะมัน
อ๋อบ่ยุ่มเพราะว่าถ้ามันเป็นไส้หวานมันจะบ่ยุ่มมันจะยุ่มแต่ไส้หมูสับ
เขาขายสามสามก้อนนะสามบาท
แม่น เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เจ้ามื้อขายเด้อแม่ เฮาว่าเฮาเป็นแล้ว
โอ้ยว่าแต่เป็น ประเทศไปขายประเทศก็ดี
โอ้ยโว้เฮ้ยมันก็มีสูตรพอจดไว้เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเนาะสูตรมันหั้น
พอดีอีสานแซ่บ
แต่ว่ามื้อนี้นะต่างแต่แบบ เออเฮาเป็นคนผสมสูตรเองนั่นนี่หั้นนะเป็นคนใส่ทุกอย่างเอง เนาะแซ่บเด้อแต่ว่าใส่มันน่ะอันนี้หวานโพดอยู่หน่อยหนึ่ง ต้องลดความหวานลงนิดนึง
เห็ดใส่เผือกใส่มันก็แซ่บ มาเข้ากับเนื้อแป้ง อันใส่เข้มของเขานั้นใส่หมูเนี่ยมันบ่เข้ากับแป้งมันกินเนี่ยบ่แซ่บ
นะเห็นบ่บ้านเฮาสิจั่งซี้ถ้าเฮ็ดขายก็จั่งซี้แหละพี่น้องประมาณสามก้อนซาวบาท
เขาเห็ดอันขายเนี่ยเขาก็แพ็คละห้าสิบ ห้าสิบก้อน
ก้อนส่ำนี้แหละเนาะ ใส่ส่ำนี้เลย อันนี้คือเราชั่งน้ำหนักไว้แล้วเรียบร้อยเด้อ ใส่ส่ำนี้ น้ำหนักแป้งตอนเราก็สิใส่ใส่นะคือเราชั่งไว้แล้ว ทุกอย่างมีสูตรพอดีเป๊ะนั่นนี่ แสดงว่าผ่านรอบนี้แป้งมันนุ่มแต่กี้นะแป้งมันเป็นแบบแน่นๆเนาะ เดี๋ยวไปหาข้าวมากินก่อน อีแม่นะหลังจากกินข้าวแล้วซาลาเปาแล้วเรียบร้อยก็เข้าการเข้างานต่อพี่น้อง
ผ้าตามผ้าแล้วผ้าไปเพื่อใหม่ตัว
ตำหูกแพตาโลพี่น้องหรือว่าผ้าขาวม้า อันเครือทำอิฐนะ สิว่าจั่งใดดีเนาะภาษาลาวเอิ้นว่าทำอิฐแต่ว่าถ้าภาษาไทยจะบอกว่าอัน ครั้งแรกนี่นะทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ เครือก่อนน่ะที่ตำไปนะสิบสองผืนน่ะเบิดแล้วเนาะยังเหลือแต่ของป้าปีใหม่ที่บ่ทันได้ฝาก อีกคือสิบ่ดนดอกป้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวซอนไปฝากให้ และอันนี้จะเป็นเครือที่สองกับสิบสองผืนคือเก่าบ่แม่
ที่เก่าคนที่เก่าแต่คือเก่า
เพราะว่าพื้มสิบสองก็คือได้สิบสองผืนเนาะทุกคน
ว่าอาจจะเป็นกับ
พื้มเก่าบ่ตัวเนี้ยเอ้า
มันบ่ไหวคนเล่นหัว
แล้วเฮ็ดเทื่อละสิบสองผืน ก็ถือว่าหลายอยู่เดะแหละเนาะ
เขาจ่องไปละสิบตัวนี้
ตัวนี้คือจองไปแล้วสิบ
เหลือสอง
ยังเหลืออยู่สองผืน แล้วมีตัวใดอีก คือจะว่าหยอดจองซะสองผืนพู้นแม่
จักแล้วเฮ้ย มาตอนได้อีก
มื้อนั้นเด้ที่ปารีมาบอกของแม่ต้อนแล้วจะบอกของไผแน่นะ
กันนั่นแล้ว เดี๋ยวทำไปต่อนี้
และมีอีกคือจังวะ เฮาหลงมื้อก่อนหั้นนะ อันนี้จองไปแล้วสิบผืนจ้าขายดิบขายดี
เจ้าตัวว่าจะได้ยาวกว่านี้ก็ขยานได้ของว่าเขาบอก
มื้อก่อนนะพอดีว่ามีคนทัก Facebook มาหาสวรรค์เนาะอยากได้ผ้านี่แหละทุกคนผู้ใดที่อยากได้นะสวรรค์บอกว่าให้ทักมาเด้อเนาะทางส่วนตัวถ้ามีเฮาก็จะฝากให้คือช่วงที่อีแม่ต่ำตอนนี้นะเนาะ มันก็จะบ่มันจะบ่เห็นสีต้องเบิ่งตอนที่เราแหกค่ะ
อันนี้มันเลือกบ่ได้ดอกพี่เนาะมันก็เอาชี้ใหม่ไปเรื่อยๆ
แล้วบัดที่นี่มื้อก่อนนะ มีคนแชทมาว่าอยากได้ห้าสิบผืนแต่ว่าอยากได้ยาวกว่านี้หน่อยนึงแต่พอสวรรค์ถามไปอีกแล้วเพิ่นก็บ่ตอบแสดงว่าบ่เอาเนาะความจริงนะถ้าบ่เอาก็บอกว่าเออบ่ได้เอาเด้อนั่นนี่บ่แม่นสิมาถามว่าอยากได้แล้วก็อ้าวเงียบไปเลยเออมันก็เฮ็ดให้เราคาราคาซังเนาะ
หมดแล้วเขาก็บ่เฮ็ดแล้วเขาบ่ได้ห้ามปากเขา
อืมพอดีเราถามไป
สิไปตั้มเฮ็ดให้เขาบ่แล้วแล้วบ่มีคนเอามันก็ เน่าแล้ววะค่ะ
แม่นๆ แต่ถ้าหากว่าบ่เอาก็คือบอกว่าบ่เอาแล้วก็จบเด้พี่น้องเราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเออเราบ่เอาแล้วเด้อนั่นนี่ก็ว่าไป
บ่เขาก็บ่เฮ็ด
อันนี้มาถามว่าเอออยากได้ห้าสิบผืนเด้อตำให้แหน่เพิ่นว่าซี้แหละแต่ว่าอยากได้ยาวกว่านี้หน่อยนึงสอนเลยถามว่า อยากได้ ยาวส่ำใดแล้วว่าอันอิหยังแล้วก็เออ
เออจะได้ยาวส่ำใดก็บอกมาเฮ็ดให้ได้
อ่านแล้วก็บ่ตอบเลยโอ้ย ไม่มีมารยาทเลย
อันนี้สร้างบ่สร้างก็เฮ็ดไว้ให้เหลืออยู่แล้วเฮ็ดซ่อนไว้ เวลาคนอยากได้จังขายโลด
อันนี้ก็เกินไปพอเราถามผัดว่าเออเปลี่ยนใจพอเปลี่ยนใจก็บอกว่าบ่เอาแล้วก็ได้เนาะ
เฮ็ดไว้แบบนี้บ่เป็นหยัง
ก็บ่ได้ร้ายนะแต่ว่าเออ บอกว่าบ่เอาส่ำนั้นแล้วก็จบ อันนี้สิเป็นเครือฝ้าขาวเนาะเครือฝ้าขาวนี่ถ้าเอาสีฟ้ากับสีขาวนี่คืองามเลย เนาะ มันก็แล้วแต่คนมักเดะสีตัวอีแม่ตำ
อันนี้สีของมันมักไผมักมันเลยเฮ็ดใส่คนหลายคนเนาะคนผู้เดียวเฮ็ดนี่
เจ้าได้จักผืนแล้วแม่
มันก็ได้หกตัวนี้
ป๊าดได้หกผืนเลย โอ้ ตำจักมื้อหกผืนนี่นะแม่
โอ้คือจักแล้วเขาสิได้นับมื้อนี่
นะ
ถึงเวลาเขาชวนก็ไปแล้วบ่ได้จำเบิดมื้อ
แต่ว่าเพิ่นตำทั้งกลางเว็นแหน่กลางคืนแหน่เนาะ
อืมบ่ได้ไปเยื้องก็ตำกลางคืน
ช่วงนี้บ่ได้ไปเยืองเพราะว่าแสงอาละวาด
ย่าน
เพิ่นก็ย้าน
บ่กินเขาตักแตนแหละยาละ
มันอึดและเซาเถาะแม่เอ้ยขนาดปลาแหล่ผู้ไปเยืองมื้อก่อนน่ะก็ยังบ่พอขัวว่าซั่นกูน่ะซื้อนำเขาตื้มว่าซั่น <laughs> ถุงหนึ่งมันบ่พอกิน มันอึด
อื บ่ได้ไป
ผากเอา
ย้อนเก่งไงมาไป
ความจริงมื้อนี้ซุเพิ่นมีไปโมบุญเนาะ
บ่คันแม่นนั่นป้าแพงบ่ไปก็คือเดี๋ยวสิไปก็สวอนอยู่ ป้าแพงเราก็จะไป พันรถตัวนี้มันโฉนนั่นเนี่ยบ่กล้าขี่ไปไกลยะ
ป๊าดมื้อนี้ลืมคักลืมแน่
ผิดพลาดมามันสิอันน่ะ
มื้อนี้วันที่หนึ่งไปเฮ็ดซาลาเปาแต่เช้าๆหั้นก็คิดพ้อวันที่หนึ่ง ไปส่งเค้กนี่ค่ะมีอันเขาเจ้าสั่งเค้กมื้อนี้วันเกิดไอ้อาจเนาะพอดีสวันโทรหาเพิ่นบอกว่าเออค่ำๆพุ่นก็ได้ร้อยว่าซั่น พุ่นล่ะพี่น้องค่ำๆนี่สิลงไปส่งเค้กให้เพิ่น
ส่งตะเวนมันก็เหนื่อยจ้ะ
พอดีอากาศเย็นๆพุ่นแหละแจกมันแล้วพุ่นแล้วยังสิไปอันนั้น แจกมันแล้วยังสิไปส่งเค้ก เค้กก็ต้องไปสองคนอีกถือคนเดียวก็บ่ได้เป็นเค้กสองไส้
ตุ่มมันก็ย้ายไปทั่วที่
อุ๊ยพี่น้องแม่สวรรค์น่ะ เราเข้าสวน เบิ่ง
มันบ่ได้เป็นน้ำนั่นแหละก็ยาเข้าเลยได้ปากโคตรเลย
ใช่ปะ แล้วเราบอกว่าเราคัน
มันคันมันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้ออกฮ้อน
นี่นี่เสียเบิ่งใกล้ๆนี่
เอาในประสาทมาต้มอาบ
ดีๆ
บ่ได้อาบบ่ทานเด้แต่หยำหมากของอีแม่ใหญ่นี่หมากแห้ง
เราคันแล้วมันเป็นผื่นขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบคือหลงแก้วนี่
เลยบ่จะเก่าได้ยามมันเปื่อย
เราเป็นมือซ้อนมาแต่เที่ยวนั่นแหละ
ใส่แถวเขาแถวหน้าอะไรใส่
เจ้าอย่าซูนมันแม่
ใส่อัน
จะเป็นยัง
ตาแล้วก็แดงขึ้นเลย บ่ได้หมดได้อันหยำมันยังใส่กะ
มันทันมูดอย่าอย่าซูนมัน มัน
มันออกหล่องออกแหล่ง
แต่ว่ามันก็มักเป็นแถวคอแถวแขนนี่
แต่นี่ก็มันขึ้นหนาแล้วกำลังว่า
บนขอพับ
ตะกี้ว่าเป็นน้ำมนต์เขาอันปากเขาโคตรแล้วก็ยาหมดเลย
ตอนนี้อีแม่มีงานประจำ ตามหู ช่วงนี้พักหญ้าขาหุ่นเฮาก็เบิดสุดเฮ็ดก็บ่ค่อยสิได้ขาย
ขายเช้านี่จะแปดถุง
มื้อเช้าได้แปดถุงบ่ ตลาดตะลีก็บ่ทันได้เมือเนาะทุกคนเอ้ยหาหยังมาขายดี
บักเครือๆกะก็ต้องซื้อวานสี่สิบบาทเก็บเพิ่นละเบิดบ่มีบักซุก
<laughs> เพิ่นก็ยังได้ขายเทื่อสิบบาทซาวบาทสามสิบบาท
ขายในสวนเก็บเบิด
พู้นแหละถ้าขายบักข้าวโพดพู้นแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีหยังขายเนาะ
มะอื้อก็กำลังสิแก่
ขายบักข้าว มีมักอื้อนำ
มีคนมาถามอยู่มะอื้อก็มันบ่ทันแก่
เออมื้อเช้านี่เห็นลูกค้าเพิ่นมาหาบักอื้อฮอดเรือน พออิงติ้งสงัดอิงติงอยู่ได้มื้อนี้ค่ะ ขนาดบ่ทันได้แม่นเดือนสี่เดือนห้าซ้อนคิดสภาพมันออกแล้วแบบว่าอุณหภูมิข้างนอกนี่มันสิร้อนเบิดเนาะมันแห้งแล้งเลยแหละทุกคนเนาะ เบิ่งสภาพแวดล้อมใกล้ๆดู
มันแดดโลดเสียวอ้อยมาปั่นนี่ท่านได้ล้างหัดเครื่อง
นี่ หมากกะทันเบิดต้นเรียบร้อยไปเที่ยวสามมื้อ โง่มาบ่เหลือจักหมาก สรุปตัวตากนั่นคือสิบ่ได้ฮอดสองโลดอกป้าเอ้ยเดี๋ยวซ้อนสิแชตไปบอกเราแล้วว่ามันบ่ได้เพราะมันได้น้อยเลย
บ่บ่บ่
คือสิบ่ได้ฝาก
มันบ่พอฝาก
โลหนึ่งก็จะบามันฮอดเนาะ มันเบา
เบาเบา
มันแห้งเฮ้ย โอเคแหละทุกคนเนาะคลิปนี้ซอนคือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝาก เบิ่งโฆษณาให้เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเนาะไปแล้วสบายด
สบายดีจ้า
ี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ